ทัดมึง มึง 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 มื้อนี้วันเกิดพี่แอล มาอันนี้กับพ่อใหญ่สตีฟซั้นเด้ เด้ พุ้นน่ะ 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 สิเก็บหนีจากเลยนะ ผู้ใดบ่มาก็ซ่างหัวปวดมันเด้อ มึง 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 สิพามามึง เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ชื่อภาษาไทยหรือว่าอามีเลียดเด้อ อันเนี้ย สิพามามึง อันนี้เกิดใหม่ๆ เด้อ เกิดใหม่ๆ ตอ เขาเอิ้นตอโอ๊ก ตอโอ๊ก อันนี้เกิดใหม่ๆ เนี่ย เนี่ย เกิดใหม่ๆ มึงเด้อ สิให้มึงว่า สีเนี่ย มันออกใหม่ๆ มันสิเป็นจั่งซี้เด้อ มึงเด้อ ข่อยสิล้มให้มึง อึ๊บ อึ๊บ ห่วย มันหนัก มันแน่นแท้ แน่น อุ้ย เนี่ย มันสิเกิดเป็นกองามๆ จั่งซี้ เห็นบ่ เกิดเป็นกองาม เพียในดินอีก เป็นหยังจั่ง เพียมึง เป็นหยังจั่งเฮ็ดเป็นกอ ผู้ใดว่า เออ คือบ่ตัดเอาจั่งซี้นะ เพราะว่าอันเนี้ยเกิดซุปี ข่อยเก็บซุปี ข่อยเก็บซุปี ก็เลยแบบว่าบ่ต้องย้าน เพราะว่าสปอร์น่ะ มันสิอยู่กับต้นโอ๊กที่ตายแล้วซั้นเด้ เนี่ย อันเนี้ย เกิดใหม่ๆ มันสิเป็นจั่งซี้เด้อ เนี่ย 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 มันสิเป็นคล้ายๆ วงแหวน แต่ถ้ามันใหญ่แล้ว ถ้ามันใหญ่แล้ว มันสิกลายเป็นวงแหวน อันถ้ามันเป็นน้อยๆ คือกอจั่งซี้ เห็นบ่ มือข่อย มือผู้ข้างามบ่ งามเด้เนี่ย มามึง อันนี้ล้มให้มึงซื่อเด้อ เนี่ย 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 มึงมันใหญ่ใหญ่สะออนบ่ อ้าว สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคไตเนี่ย เขาว่าห้ามกินเด้อ เจ้าต้องต้มน้ำ ต้มน้ำ 30 นาทีฮ้อนๆ แล้วก็เทน้ำทิ้ง จั่งเฮ็ดกินได้เด้ อันนี้คำแนะนำเนาะ เพราะว่ากินอีหยังก็แล้วแต่ เห็ดป่าเห็ดหยังมันก็มีหนอนเนาะ อันนี้จั่งพี่เขา พี่เขาเนี่ย มาเก็บเห็ด
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
<laughs> เอิ้นเพิ่นมาเก็บเห็ดซะเด้ เอิ้นเพิ่นมาเก็บเห็ด
คนใต้ คนใต้
มาเห็ด อ่ะ ไม่ได้ถาม <laughs> คนตาย
คนใต้ คนใต้
คนตาย
ตื่นเต้นเก็บเห็ด หากินเนี่ย
เห็นไหม มันจะเกิดตามนี้ เออ มันสิเกิดตามนี้เด้อ ข่อยก็หลงเว้าไทยเว้าอันลาวแน่เด้อ เพราะว่าตอมันอยู่ตรงนี้เด้อ มันก็สิเกิดตามฮาก เป็นหยังมันจั่งบ่เกิดตามตอ เพราะว่าบางเทื่อน่ะฮากมันยาว มันก็สิเกิดตามฮากยาวจั่งซี้เด้อ เอาละบัดที่นี่ กอจากกอใหญ่ๆ นั่นเนาะ ข่อยล้มไว้ให้ลาว เพราะว่าข่อยรำคาญลาว ลาวสิเด็ดทีละดอก ทีละดอก ทีละดอกซี้นะ มันก็สิโดนเด้บัดทีเนี่ย ข่อยก็สิรำคาญลาวเด้บัดทีเนี่ย
พูดอะไรวะ
เอาเด้อ เอาเด้อ ผู้ข้าสิพาไปเบิ่ง อันนี้น่ะ เห็นบ่ อันนี้น่ะ คิดว่าอันนี้กระรอกมันกินเด้ เพราะว่าหัวมันเป็นจั่งซี้ ถ้าทากมันกินมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเฮาเบิ่งขามันเนี่ย ขามันสิเป็นเส้นๆ จั่งซี้แม่นบ่ ถ้าทากมันกินมันก็สิเป็นแบบว่า อันมีฮูจุปุจุปินะแหม เอา สิพาไปเบิ่งตอพุ้นเด้อ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ตอพี้บานแล้ว เนี่ย ถ้าบานเฒ่าแล้วจั่งซี้ มันสิเกิดสปอตสีขาวเด้อ สปอตสีขาวมันสิเป็นจั่งซี้ ถ้าบานแล้ว มึง ข่อยสิเอาดอกบานให้มึงเด้อ ว่ามันเป็นจั่งใด ง่าใหญ่ๆ มือข่อยบัง ข่อยบ่ใส่ถุงมือเด้อ เพีย เจ้าคิดมึง เพีย เพีย เนี่ย มันสิเหนียว พอเฒ่าแล้วมันสิออกเหนียวๆ
เออ มันมือเหลืองหมดเลยนะ
เนี่ย มันสิมีวงแหวนข้างล่างเนี่ย เจ้ามึงเด้อ วงแหวน แต่ว่าวงแหวนหายไปแล้ว เพราะมันเฒ่า แต่สิสังเกตเอา ถ้าคนเก็บเห็ดประจำน่ะสิฮู้ หัวมันสีนี่ หรือว่ามันสิเปลี่ยนสีก็แล้วแต่อันแบบแสงแดดพื้นดิน เห็นบ่ มันก็สิออกเหนียวๆ เนี่ย เหนียวๆ ถามว่าเหนียวกินได้บ่ ก็กินได้ แล้วมันแล้วแต่คนมักอะเนาะ มันก็แล้วแต่คนมัก บางคนก็เก็บ อย่างฝรั่งอเมริกาเขาก็เก็บแต่ดอกแม่นบ่ บางคนเขาก็ว่าดอกมันมื่น เขาบ่มัก เขาก็เก็บแต่ขาจั่งซี้นะ ก็แล้วแต่บุคคลน่ะเนาะ แต่ข่อยก็บ่มักกินเห็ดซะเด้ ข่อยมีแต่คนเอิ้นคนมาเอา เพราะว่าบ่แม่นว่าบ่มักเด้ มักอยู่ แต่ว่ากินจนเบื่อแล้วซะเด้ มันหลายคักโพด มึงเด้อ ข่อยสิอ้อมต้นนี้มึง มึงมันเกิดใหม่ๆ เนี่ย เอาดอกใหม่ๆ ให้มึงเนาะ เพีย มันสิเป็นจั่งซี้เด้ เห็นบ่ สิได้บ่หลงเด้อ เห็ดขอนน้ำสน เห็ดขอนสนเนี่ย หรืออเมเลียนนี่นะ มันจะเป็นจั่งซี้ อยู่ในตระกูลเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นจั่งซี้ เกิดใหม่ๆ นั่นนะ ถ้ามันบานก็บานแผ่แว่ มาเบิ่งอันที่ใหญ่สุด เฮาสิพาไปเบิ่งอันนี้เนาะ มาเบิ่งกอนี้ ทีเนี้ย เบิ่งกอนี้ มึง ข่อยสิล้มให้มึงเด้อ เนี่ย มันสิเป็นจั่งซี้ เนี่ย มันจะเป็นจั่งซี้ ถามว่าดอกใหญ่บ่ สมบูรณ์บ่ เนี่ย ดอกหนึ่งอะ ใหญ่เด้ ใหญ่ขนาด นี่ ข่อยล้มเป็นกอจั่งซี้เด้ ล้มเป็นกอให้เพิ่นเก็บ ล้มเป็นกอ ถามว่า อัน บ่ย้านมันบ่เกิดอีกบ่ บ่ต้องย้าน เพราะว่าอันสปอร์ของมันน่ะนะ อยู่ในต้นโอ๊กที่ตายแล้ว ตรงใดเกิดแล้ว มันก็สิเกิดซ้ำอีกซะเด้ เข้าใจบ่ บ่ต้องย้านว่ามันบ่อันนี้ มันบ่แม่นคือเห็ดชนิดอื่น มันบ่แม่นเห็ดสงวนเนาะ เห็ดพวกนี้ก็ได้ เจ้าก็มึงเด้อ พุ้นกอหนึ่งอะ มึงมือข่อย มึงมือข่อย เอา ให้มึงกันชัดๆ อันนี้ตุ่มๆ อ้าว แตกแล้ว แตกแล้ว แตก แตก เพียงามบ่ งาม งามสะออนเด้ นี่เด้ วงแหวนเนี่ย นี่เด้ จังอันเนี้ย เห็นบ่ วงแหวนเนี่ย เนี่ย เห็นบ่ เพราะจากมันเป็นเยื่อแล้วแม่นบ่ ใต้ดอกมันเนี่ย เขาเอิ้นว่าวงแหวน เขาเอิ้นว่าเห็ดขอนสนน้ำผึ้ง ซั่นเด้ ถ้ามึงจั่งเสีย เฮาสิได้บ่หลง มามึงกอฝั่งนี้เด้อ ข่อยสิล้มให้มึง ข่อยล้มจั่งซี้ ว่าหั้นนี่ใส่ถุงมือข่อยมึนๆ ข่อยได้ถอดออก นี่เห็นบ่ ข่อยสิล้มเป็นกอ งามบ่ กอ แต่ละกอ งามงาม กอก็ได้ มึง มันก็สิเป็นจั่งซี้เด้ ข่อยก็สิล้มเสีย เพีย เห็นบ่ นี่ ใต้ดอกมันสิเป็นจั่งซี้ นี่ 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 มาเมือง พี โอ้ย เห็นแล้วก็สะออน สะออนหยังฮู้บ่ คิดฮอดแม่อยู่บ้าน เพียมันยาวๆ คือเห็ดไอ้อิหยังก็เห็ดปวกบ้านเฮาติ แต่ก็บ่เคยไปหาดอกว่า แต่ว่าเขาว่าคือเห็ดปวกบ้านเฮาบ่ ที่อันมันยาวๆ จั่งซี้แหม หรือว่าเห็ดอีหยังที่มันยาวๆ เห็ดดอกอีหยังสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าเฮาก็บ่กินตรงนี้นะ มันเหนียวซะเด้ คำแนะนำก็คือว่าแล้วแต่ผู้ใดมัก คนอเมริกาน่ะมักกินแต่หัว ส่วนคนไทยน่ะมักกินแต่ก้าน แต่ว่าขอแนะนำว่าเจ้าต้องต้ม 30 นาที เอาน้ำถิ่ม เพื่อความสะอาด เพื่อความสะอาด และบ่ให้เจ้าของขี้แตกขี้หยัง อุ้ย หลุดซ้ำ มึง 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 อุ้ย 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 มึงหัวมัน หัวมันใหญ่โตมุดีดี เจ้ามึงดู เจ้ามึงดู คือหัวอีหยังเนี่ย ฮะ <laughs> คิดเอง หัวเราะเองผู้เดียว มึงล้มไว้ให้เราแล้ว แล้วไปใส่แล้ว พุ้นน่ะ นั่งเก็บเห็ด เอา สิเวียนหัวบ่ เวียนหัวก็อย่ามาด่าข่อยเด้อ ข่อยบ่แม่นไอ้ช่างกล้อง ถ่ายให้มึงซื่อๆ เอา เรามันลักเก็บก่อนนี่ บัดข่อยล้ม เรา มึง เราบรรเจียบบรรจง ใส่ตะกร้าเราดู แล้วขนาดเราฟ้าวเด้เนี่ย ขนาดเราฟ้าวเด้เนี่ย
แปลว่าอะไรวะ
ก็แบบรีบไง พี่แอลรีบ พี่รีบไง
อ๋อ ตื่นเต้นเนาะ
อะไรเนี่ย ใช่ไหม ดูคนรีบ คนรีบตัดเห็ด มีเป่าอีก เป่าเสก เสกอะไรพี่
หญ้า มันติดหญ้า แต่ขามันอร่อยนะพี่จับกิน
เออ แกมาตัดต้นนี้ ไอ้ที่เราล้มให้อ่ะ ไม่เอาอ่ะ
เอา คิดว่าอยู่ถ่ายวิดีโอพี่เลยไม่เอา
ไม่ กี้ล้มไม่ให้
อ๋อ
ก็พี่รีบอ่ะ
ไม่ใช่รีบ คิดว่าอยู่จะถ่ายวิดีโอ
ไม่ กี้ล้มไม่ให้ ก็เห็นบอกพี่รีบ มันช้าไง กี้ก็ทำให้ ดู กว่าจะเก็บ กว่าจะเป่านะ เราก็ต้องนั่ง อ่ะ ไปใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวคนด่าเอา ทำไมไม่ถ่ายพี่เขาอ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ถ่ายแล้วนะ นี่การเก็บเห็ดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
แกจะบรรจง แกจะบรรจงเก็บทีละดอก แต่เราเนี่ยเล่นล้มเสร็จ ปัดพัว ปัดพัว <laughs> คือเก็บฝากคนอื่นไง คนอื่นเขาฝากเก็บ เออ เป็นไง สนุกไหมเจ๊
โอ้ย สนุกตื่นเต้น พี่ก็เก่งนะ เฮ้ย ลุกขึ้นก่อนกี้
ก็มาฝั่งนี้สิ
ฝั่งนี้
แกแอบดูเฉยๆ มัง
กำลังออกเนี่ย
อันนี้คือเรามีรถรับจ้างพนักงานนะคะ อัน ส่งไม้ค่ะ ส่งไม้ ส่งไม้ เก็บไม้ ไม้ก็บ่แม่นของผู้ใดหรอก ของผัวผู้ข้านี่นะ ก็ใส่เอา ใส่เอา อีนางเมียก็นั่งเก็บเห็ดถ่ายวิดีโอ บ่สนใจเด้อ
ผมไม่เคยเจอตั้งแต่เกิดมาเนี่ย พอเยอะขนาดนี้ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
เยอะมาก
แล้วเมื่อไหร่จะเก็บหมดเนี่ย
พูดเดี๋ยวก็เสร็จ
เดี๋ยวก็เสร็จ
เอาง่าย นะ ไม่ได้บุกเข้าไปในป่าเนอะ เอาตามที่ยูบอกเนี่ย ถอนอย่างนี้ก็
นั่นแหละ ปาดเลย ปาดทั้งยวงสิ
ก็ดอกเล็กมันติดกันไง
เออ ปาดทั้งยวงอย่างนั้นน่ะ มัน เออ อย่างนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ใส่ เออ มันจะได้เร็วๆ ตัวเองบอกรีบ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  ไอ้เราก็รีบไปด้วย เนี่ย ดูดิ ดู ยิ้ม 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 หัวเราะ หัวเราะ รีบมากเลยกี้ เร็วๆ ว่างั้นน่ะ โอ้
ตื่นเต้น
เออ อย่างนั้นแหละ เออ ค่อยพัฒนาหน่อยอย่างเงี้ย
แหม ต้องเอาที่พัดลมมาด้วยจริงงั้น เป่า พัดลมเล็กๆอ่ะ ที่มือถืออ่ะ ต้องไม่ต้องมาล้างเยอะ
อันนี้ที่แกชอบกินเห็ดไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าแกเป็นมังสวิรัติ แกจะไม่กินเนื้อสัตว์ ทีนี้แกก็เลยต้องจำเป็นต้องมากินเห็ดแทน
โอ้ย แม่เจ้าคุณเอ้ย เมื่อก่อนไม่รู้จัก ยูก็ไม่ได้กินเห็ดนะ
ก็เลยต้องบอกวิธีแก เพราะว่าไม่อยากให้พิษสะสมหรืออะไร เราก็ต้องบอกแกทุกขั้นตอน เพราะว่าเดี๋ยวแกตายไป ผัวแกมาฟ้องร้องอะไรอย่างงี้ไง เราก็ต้องระวังไว้
พูดเกินความจริง
เออ
อย่าบอกว่าวิดีโอนี้ส่งไปเมืองไทยนะ
ส่งเมืองไทย
เอ้า
ส่งให้แม่ดู
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่
อาจจะออก ไม่แน่นะ อาจจะดังออกทุกช่องก็ได้
เจ้า
มึงเสียงหัวเราะผู้ข้า แซ่บ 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 เอา เอาไป ผู้นั้นมึง
โอ้ย my goodness.
เอา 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 ถ้ามักก็กดติดตาม ถ้าบ่มักก็บ่ต้องกดมาด่ากันเด้อ ผู้ข้าบ่มีเวลาเถียงนำ เฮ็ดงานค่ะ เฮ็ดงาน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ให้กำลังใจกันกดคลิป กดติดตาม
กดแชร์
เอาเด้อ มื้อนี้สอนแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อหลังไปเจอเห็ดใหม่ก็สิบอกกันใหม่ สวัสดีค่ะ
My God.